ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ กลับไทยไปนะ มีแผนไว้เยอะแยะเลยค่ะ จะกินนู่นจะกินนี่กินตุนไว้กลับมาที่นอร์เวย์นะคะ แต่จนแล้วจนรอดทุกๆปีนะคะ ก็เข้าอีหรอบเดิมค่ะ ไม่ได้กินนะคะ ไอ้ที่จะกินก็ไม่ได้กิน ไอ้ที่จะนอนก็ไม่ได้นอนนะคะ เวลากินก็ไม่ได้นอน เวลานอนก็ไม่ได้กินนะคะทุกคน
ไปสู้กิน ไปสู้กิน เอา
กลับมานะคะ เปรี้ยวปากค่ะ เห็นคลิปคนโน้นคนนี้เขากินอร็ดอร่อยนะคะ ป้าย่าก็เลยจัดการค่ะ หิ้วมะม่วงข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะทุกคน เอามาประมาณ 6-7 ลูกค่ะ เอาไปฝากพี่เพื่อนๆคนไทยนะคะ คนละลูก 2 ลูกค่ะ พอได้หายอยากนะคะ อ่ะ พอกลับมาแล้วนะคะ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคน มีคำถามนะคะ บอกว่า พี่คบกับผู้ชายสูงวัยนะคะ คนนอร์เวย์นะคะ อยู่คนหนึ่ง แต่จนแล้วจนรอดเขาก็อยากแต่ให้พี่โชว์นะคะ พี่ทำยังไงนะคะ อันนี้ป้าย่าบอกไว้เลยนะคะว่า เปิดค่ะ เปิดไปค่ะ เปิดไปคุยกับคนอื่นค่ะ ไอ้เรื่องที่ชอบโชว์ ให้เราโชว์โน่นโชว์นี่เพื่อที่จะให้โชว์ความจริงใจว่าเราจริงใจกับเขานั้น มันหมดยุคหมดสมัยแล้วนะคะทุกคน No สน no care นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเขาจะเทเรานะคะ เทก็เทค่ะ ผู้ชายอีกเยอะแยะมากมายนะคะ รอให้เราเลือกนะคะ เราต้องเป็นสาวไทยที่เลือกได้ค่ะ ป้าย่าเห็นหลายๆคนนะคะที่เพิ่งย้ายมาอยู่นะคะ สะใภ้นอร์เวย์ใหม่ๆนะคะ อายุ 50-60 นะคะ เขาก็ยังเจอรักแท้นะคะ พร้อมแต่งงานย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นอร์เวย์อีกหลายๆคู่เลยค่ะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ โบราณว่าไว้นะคะ คู่แล้วไม่แคล้วกันนะคะ ฉะนั้นรีบเปิดหาโปรไฟล์คนอื่นๆนะคะ ลองคุยดูนะคะ เผื่อเราจะเจอใครสักคนที่ยังรอเราอยู่นะคะ โอ้ย พอหันกลับมานะคะ ยำมะม่วงกุ้งสด โอ้ย เป็นไงคะทุกคน เป็นตาแซ่บนะคะ มาค่ะ มา ป้าย่าพร้อมจะรับประทานแล้ว ป้าย่ากินดิบนะคะ ทุกคน เห็นเขากินยำมะม่วงกุ้งสด ใส่พริกเยอะมาก แต่ป้าย่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็กินสดได้ไม่เท่าไหร่นะคะ 3-4 ตัวนี่พอไหวค่ะ แต่วันนี้ 5 ตัวเลย มาค่ะ มาเอนจอยด้วยกันค่ะ
<laughs> Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.